สวัสดีครับ ทีมงานบ้านสวยเมียงามครับ มาเบิ่งโครงสร้างครับ หลังจากเทคานเรียบร้อยครับ นี่คาน ห้าสิบเซนครับ คาน คานห้าสิบ หนาแปด หนายี่สิบครับ ตรงนี้เป็นระเบียงครับต่างระดับ ระเบียงหน้าบ้าน เออเออเออ ครับ ระเบียง มีรถมาจอน้ำนำครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้อง รถมาจอน้ำครับ ห้องโถงครับห้องโถง ห้องน้ำ วันนี้ก็สิเข้าแบบครับเข้าแบบเสา มื้ออื่นน่าจะได้เทครับ โอ้ทางพุ่นก็กำลังต่อเหล็กอยู่ครับ กำลังต่อเหล็กอยู่ครับ เฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่ บ่ได้ไปขายลอตเตอรี่บ่มื้อนี้
บ่บ่
เออ เก่งเนาะเจ้าเฮ็ดซุอย่าง
เอาซุแนวเลย
อืม เก่งเมียก็หลาย
ธรรมดาละ
โอ้
กำไรชีวิต
ได้ข่าวว่าไปหาคุยสาวส่ำน้อยเมื่อวาน พาเด็กน้อยไปบ่ หรือไปเอง
ไปเองเขาแล่นน้ำก้น
บ่โอ้ บ่ไหวบ่ไหว
ไปอยู่เด้
<laughs> ดูแลสุขภาพแหน่เด้อ อย่าหักโหมหลาย
ไหวอยู่
อืออือฮึ เสื้อแถมตู้เชื่อมบ่หรือตู้เชื่อมแถมเสื้อนี่ หรือสีคือกัน
มาน้ำกัน
บ่ อีก อีกสองสามมื้อน่าจะได้ขึ้นหลังคาครับ เทเสาแล้ว มื้ออื่นก็น่าจะแล้วครับเทเสา ครับถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ สวยงามแน่นอนครับบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านเพิ่นมาเบิ่งครับ